กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับเลขห้าตัวออกสาม สอง หก เจ็ด ศูนย์ สาม สอง หก เจ็ด ศูนย์เลขสามตัวบนออกหก เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์เลขสองตัวบนออกเจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์เลขสองตัวล่างออกสาม เจ็ด สาม เจ็ดครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับเลขห้าตัวออกสาม สอง หก เจ็ด ศูนย์ สาม สอง หก เจ็ด ศูนย์เลขสามตัวบนออกหก เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์เลขสองตัวบนออกเจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์เลขสองตัวล่างออกสาม เจ็ด สาม เจ็ดครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับเลขห้าตัวออกสาม สอง หก เจ็ด ศูนย์ สาม สอง หก เจ็ด ศูนย์เลขสามตัวบนออกหก เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์เลขสองตัวบนออกเจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์เลขสองตัวล่างออกสาม เจ็ด สาม เจ็ดครับ